ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างก็เก่งแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้วิเคราะห์แนวคิดพิชิตการลงทุนจะเอาแนวคิดของคุณธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และมหาเศรษฐีคนสำคัญของไทยมาวิเคราะห์กัน ท่านผู้ชมครับคุณธนินท์ เจียรวนนท์นั้นเคยพูด ข้อความสำคัญมากมายเคยให้คำสอนมากมายกับสังคมไทยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์คำพูดหนึ่งของคุณธนินท์ที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณทำสิบอย่าง สำเร็จเพียงสามอย่างก็ถือว่าเก่งแล้ว คนยิ่งทำเยอะก็ยิ่งผิดเยอะ แต่คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ท่านผู้ชมครับเราจะเอาแนวคิดนี้มาพัฒนาการเทรดหุ้นการลงทุนในหุ้นของเราได้อย่างไร ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างก็เก่งแล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ทำสิบอย่างให้มันสำเร็จสิบอย่างไปเลยล่ะ ปัญหาคือถ้าคุณตั้งเป้าไว้แบบนั้นโดยอัตโนมัติมันหมายความว่าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้ครับ ดังนั้นเราอาจจะทำสิบอย่าง ที่มีความเสี่ยงต่ำๆพอมัน low risk มันก็ low return ตัวอย่างอาจจะกำไรสักจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันฝากธนาคาร หรือเหมือนกับการลงทุนอะไรที่ผลตอบแทนน้อยๆทำสิบอย่าง ก็ใช่แต่ทรัพยากรเราลงไปแล้วสิบอย่าง คราวนี้สู้สำเร็จเราทำรอบสองอีกสิบอย่าง เป็นยี่สิบอย่างคำถามคือว่าเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งของเราจะทำงานได้ยี่สิบอย่างเลยหรือไม่ทรัพยากรของเราจะกระจายไปทำสิ่งยี่สิบอย่างที่กำไรอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วทั้งพอร์ตก็คือกำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับได้หรือไม่แล้วมันจะคุ้มไหม คุณธนินท์ เจียรวนนท์ ส่งแนวคิดอีกแบบหนึ่งมาให้เราว่าให้เรายอมรับความเสี่ยงบ้าง จริงๆแล้วทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างนี่ไม่ใช่บ้างครับคือยอมรับความเสี่ยงเลยล่ะทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างก็ถือว่าเก่งแล้วแต่คราวนี้เนี่ยไอ้สิบอย่างสำเร็จสามอย่างแต่มันต้องมีตัวเลขตัวหนึ่งต้องคุยกันนะครับภาษาเทรดเดอร์เขาเรียกว่า อาร์ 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 Risk to Reward Ratio Risk to Reward Ratio หมายความว่า เวลาที่คุณสำเร็จเนี่ยคุณได้เท่าไหร่เวลาที่คุณเสียแต่คุณเสียเท่าไหร่ ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างถ้าจะให้เท่าทุนนะครับ Risk to Reward Ratio คือเจ็ดต่อสามหมายความว่าต้องประมาณ สองจุดสามสาม เท่าของตอนที่คุณขาดทุนถ้าคุณเล่นหุ้นใช้แบบนี้เทรดสิบตัว กำไรสามตัวเจ็ดตัวขาดทุน ถ้าตัวที่เจ็ด เจ็ดตัวที่ขาดทุนคุณตั้ง stop loss ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตัวที่คุณกำไรคุณต้องได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะเจ้า แต่ถ้าได้มากกว่านี้คุณก็คือกำไร ถ้าได้แบบนี้ ถ้าได้ risk to reward ratio ประมาณ สองจุดสามสาม เท่า ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างเล่นเล่นหุ้นสิบตัวกำไรสามตัวก็อยู่รอดได้ คราวนี้ เรามาดูใกล้ตัวของเรากันมากขึ้นนะครับ ผมมีคำถามง่ายๆอย่างหนึ่ง ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่าง เพื่อนๆคิดว่าเราจะเก็บสามอย่างที่สำเร็จเอาไว้ ขายเจ็ดอย่างที่ไม่สำเร็จไป หรือเราควรจะเก็บเจ็ดอย่างที่ไม่สำเร็จเอาไว้ แล้วขายสามอย่างสำเร็จไปครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะบอกว่า เอาถามง่ายๆ ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างก็ต้องเก็บสามอย่างที่สำเร็จเอาไว้ อีกเจ็ดอย่างนั้นน่ะก็ ขายไปทิ้งไป คราวนี้ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมที่เคยเทรดหุ้นมามากกว่าหนึ่งปี ผมอยากให้ท่านลองเปิดพอร์ตของท่านดูครับ ลองที่พอร์ตของท่าน แล้วลองถามตัวเองดูว่าทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างที่ท่านตอบว่าท่านจะเก็บสามอย่างที่สำเร็จเอาไว้ แล้วขายเจ็ดอย่างที่ไม่สำเร็จออกไปเนี่ย มันเป็นยังไงกับพอร์ตของท่าน เพราะว่าสิ่งที่เราพบในเชิงสถิติ ทั้งประเทศไทย อเมริกา อังกฤษ ที่เหมือนกันก็คือว่าเวลานักลงทุนลงทุนไปแล้วเนี่ย มีตัวที่กำไรกับตัวที่ขาดทุน มีแนวโน้มสูงมากที่นักลงทุนรายย่อยจะเก็บตัวที่ขาดทุนเอาไว้ แล้วขายตัวที่กำไรออกไป ถ้าท่านเทรดสิบตัว กำไรสามตัว เจ็ดตัวท่านขาดทุน ท่านขายตัวที่กำไรออกไปเหลือเจ็ดตัวไว้ อาทิตย์หน้าท่านซื้ออีกสิบตัว กำไรอีกสามตัว ท่านขายไป เจ็ดตัวขาดทุน ในพอร์ตท่านจะมีสิบสี่ตัวที่ขาดทุน ไม่นานครับ เงินท่านจะประจมอยู่กับตัวที่ขาดทุนจนหมด ทำสิบอย่าง สำเร็จสามอย่าง ก็เก่งแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วด้วยเชิงสถิติบอกเราว่านักลงทุนมากมายทำแบบนั้นไม่ได้ เขาไม่สามารถจะเก็บที่กำไรเอาไว้ได้ เขาดันเก็บที่ขาดทุนเอาไว้ ดังนั้นถ้าวิเคราะห์ดูดีๆ ทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่าง ถ้าเรา เก็บตัวที่ถูกต้องเอาไว้นั้น จะทำให้การผลตอบแทนในการลงทุนของเรานั้นดีขึ้น และนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะพูดคุยในวันนี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ